ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะนี่แล้วก็
ใส่มาเสร็จแล้ว
เราก็ มา กินไอ้นี้นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเราจะมีเมนู
นำ
ดีๆนะคะ เมนูหนึ่งเนาะ
ผัดผักบุ้งเพิ่น
โอเค แป๊บหนึ่งจ้าหนึ่งนาทีค่ะ
นางหันก่อน
ปึ๊บ นะคะ พอเวลาเราตั้งหม้อกระทะเสร็จแล้วนะคะไม่ถึง สิบวินะคะ
เอาน้ำมันนะกินข้าวกินด้วยนะ
ฮะ
น้ำมันในหม้อนะ
อืม
มาได้น้ำมันในขวดมาในทางนี้ป่ะ
ก็นั่นนี่เขาเฮ็ดน่ะ
มันมีปลาทูค่ะมันหอมปลาทูค่ะ
ถอดปลาทูเทใส่หม้อหันเพิ่น
เออมันหอมปลาทูค่ะ อ่าเสร็จแล้วปุ๊บนะคะเราใส่นี่เลยค่ะ อืม พอเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ให้เราใส่นี่ลงนะคะ วันนี้โชว์ฝีมือ แบบแซ่บๆไม่มีความสุขอะไรเท่ากับการได้กิน อาหารที่ถูกรสฝีมือนะคะ ตามด้วยนี่ค่ะ
อะไรนี่คะซอสหอยนางรม
เป็นน้ำมันหอยนะคะเป็นน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็
รสดีหน่อย
พอนะคะ เสร็จแล้ว ผงฟู ต้องมีน้ำตาลนิดหนึ่งนะคะต้องใส่น้ำตาลนิดหนึ่งนะ อ่าโอเค เสร็จแล้วสิ่งที่ลืมไม่ได้นะคะ ซีอิ๊วหอม แล้วทีนี้เขาก็จะหอมนะคะ เห็นไหม ไฟไม่ต้องแรงนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้สูตรนี้ไม่ต้องชิมเลยนะ สูตรนี้นี่ไม่ต้องชิมนะคะ
ครับตัว
เห็นไหมคะ น่าทานเนาะ รอนิดนึง มาแล้วค่ะท่านผู้ชม
โอ้
เกือบ
โหเกือบไม่ได้กิน
เกือบจะไม่ได้กิน เกือบจะเลย เกือบจะเลยแล้วนะคะ นี่เต็มหม้อเลยโอเค้ค่ะ
เออเฮ
มาทานกันค่ะ
ยค่ะ